ไอ้เหี้ยตายคู่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอยู่เด็ดโดนแล้วนะกลับไปเกิดใหม่เลยนะครับ ค่อยๆขยับขึ้นมาค่อยๆขยับขึ้นมา โดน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  หลังบ้านกลางโดน
อยู่เดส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 
โดนโดนโดนข้างหลังโดนครับ เห็ดดำโดนเห็ดดำโดนแล้ว
เฮ้ยใครยิงหลังกูวะ
โดนครับพี่พีโดนนะครับ หนึ่ง โดนออกเลยนะครับ ระวังตกใจนะอย่าล้วงยิงนะห้ามล้วงยิงนะ มือเอ้ยระวังโดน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  อ่ะเดินเลยเดินตรงเลยเดินตรงยาวๆเลย ระวังครับมีเพื่อนเดินหน่อยโดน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 ล็อกเกวียนโดน สวยโดนครับโดนครับ
โทษครับโทษครับ
ครับ อ้าวสิงไม่ไหนวะ เอออย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะครับ ยันเอาไว้ยันเอาไว้นั่งเอาไว้ยันเอาไว้ โดนโดนโดนพี่พีออกพี่พีออก
เฮ้ย จานเป้ อุ้ยเชี่ย เชี่ย มีปะ อยู่ตรงไหน
แล้วเข้าไปทำอะไรกันสองคน
ไม่ไม่ไปไม่ไปผมยิง เดี๋ยวผมออกไปยิง
โดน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  มีเพื่อนนอนมีน้องโดนครับมีน้องสาวๆโดนแล้วระวังครับ
ไอ้เหี้ยตายคู่
ไปโดนโดนโดนครับโดนครับ คนแม่นน่ะ ทางโดนเลยออกมาหลังบ้านกลางโดนด้วย เฮ้ยพี่พี่ลอยพี่พี่ โดนครับโดนครับบันไดโดน โดนหลังบันกาโดน เฮ้ยสวยว่ะ สวยครับมีเพื่อนโดนนะยกมือแล้วอย่ายิงซ้ำนะครับ โดนแล้วมีน้องโดนครับมีน้องโดนแล้วครับ บังเกอร์โลเดินออกครับบังเกอร์โล โดนแล้วนะโดนแล้วนะ
ไป
โอ้ ถ้าอยากกินสั่งได้นะครับผลไม้พี่ไอ้โดนโดนครับโดนครับพี่ต้นโดนครับ อ้าวพี่ต้นไปอยู่ไหนมาวะ โดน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 บังเกอร์โซนเอโดนแล้วโซนเอโดน
โดนโดนโดน
หอกลางบ้านกลางโดนครับบ้านกลางโดนนะครับ
แอะ โดนข้างหลัง โดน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  พี่พีทพี่พีทพี่พีท ดูฝั่งดูฝั่งขวาไปเลยเอ้ยดูฝั่งฝั่งขวาไปเลย โทษโทษโทษ พี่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 ยูเดสพี่ พี่ยูเดส โดนไหมครับ โดนโดนไหมเมื่อกี้ผมยิงไปเม็ดนึงโอ้โทษโทษโทษว้าย เขาคุยกันอยู่เลย เรียกกลัวพี่ไม่เห็น <laughs> ก็เลยเล็งเล็งใส่เวทไป โทษทีครับ นี่นี่อยู่โลไม้โลไม้
sniper ให้ยิงสาม ครับกลับไปเกิดครับสวยครับ ส่วนลูกผู้ชายนะครับเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับบอกก่อนเลยนะ ไอ้โดนกลับไปเกิดใหม่เลยนะครับ
โทษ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 
โดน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 เป้โดน ช้าเอาโดนแล้วครับมีมีเพื่อนเราโดนแล้วนะ อย่ายิงนะครับเพื่อนโดนแล้วห้ามยิงนะครับ โดนเอาโดน ขอเพื่อนเดินออกก่อน อยู่เด่นนะอยู่เด่นนะอยู่เด่นนะอ่าอยู่เด่นนะ อ่าอยู่เด่นนะ เดี๋ยวนะ โดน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  ตัวเองโดนป่ะ โดนแล้วโดนแล้วมีน้องโดนแล้วมีน้องโดนแล้ว ใครยิงเรียกมาที่วะ
อะไรพี่
นะ สอง หนึ่ง
เฮ้ย ขอเดินหน่อยครับขอเดินหน่อยครับ มัน ปั่นแล้วใช่ไหม
ปั่นแล้วครับ
มันมันไม่สุด ลองยิงดู
อ๋อได้ครับ
ส่วนใหญ่อยู่หนึ่งสี่ศูนย์ นี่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 